ถึงแล้ว หลงอยู่นานกันทีเดียว ตัวคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ไปค่ะ เชฟ
เข้าไปในคาเฟ่กันค่ะ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งนะคะ ที่สั่งโกโก้ปั่นนะคะ แล้วก็เค้กนะคะ บราวนี่ค่ะ ครัวเปิด สิบโมงนะคะ ถึงจะสั่งอาหารมาทานได้ค่ะ ภายในร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยของสะสมนะคะ ชั้นๆด้านหลังเหมือน คล้ายๆร้านขายยาจีนสมัยก่อนหรือเปล่า พวกยาสมุนไพรอะ พี่ก็หามุมถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอน้ำแล้วก็ขนมนะคะ โกโก้ปั่นและบราวนี่มาแล้วค่ะ กินค่ะ ไปชมด้านนอกคาเฟ่กันค่ะ
ทางเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิงนะ น่ารักอะ โซนนั้นเป็นห้องน้ำชายนะคะ เจริญกิจ นี่มีร้านเสริมสวยด้วย สไปเดอร์แมน ตู้ไปรษณีย์เก่านะคะ เป็นร้านที่สวยมาก นี่นะคะ กว้างมาก ธรรมชาติสุดๆ นี่มาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเลยนะ มาตั้งแต่ร้านเปิดเลย นี่นะคะ นี่ก็มีโซน น่าจะเป็นโซนเครื่อง เครื่องดื่มเนาะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะ กว้างมาก ธรรมชาติสุดๆ ต้นไม้ก็ใหญ่ดูสิ เขาจัดร้านได้สวยมาก นี่นะคะ นี่เป็นโซนที่นั่งด้านนอกนะคะ ข้างๆตัวคาเฟ่นะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก